สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Devil May Cry เวอร์ชันมือถือนะครับ หรือว่า Devil May Cry Mobile นะครับลิขสิทธิ์แท้จากทาง Capcom นะครับ ที่พัฒนาโดยบริษัททางประเทศจีนเขานั่นเองนะครับผม ตัวเกมยังอยู่ระหว่างพัฒนานะครับ ตัวที่ผมเล่นยังเป็นแค่เวอร์ชั่นทดสอบเท่านั้นนะครับ ต้องใช้โค้ดในการเข้าเล่นด้วยนะครับ ไม่มีโค้ดไม่สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ แล้วก็ต้องใช้เบอร์โทรศัพท์จีนด้วยนะครับนะก็ตัวนี้นะครับที่ผมเล่นอยู่นี้จะเป็นดันเต้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวละครสองตัวนะครับ มีดันเต้แล้วก็มีในส่วนของนีโรนะครับนะ จริงๆตรงนี้นะครับในบาร์ตรงนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบเวลาเราออกไปทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากลับมาพักผ่อนเราก็จะมาอยู่ที่บาร์ตรงนี้นะครับ สามารถคุยกับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ในบาร์ได้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปชม gameplay ข้างนอกกันก่อนดีกว่านะครับ ออกไปข้างนอกกัน อ่ะ เราออกมาข้างนอกแล้วนะครับ ส่วนตัวเกมจะเปิดตอนไหน อันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับก็ใครที่เป็นแฟน Devil May Cry อยู่นะครับ ก็จะจำ step การกระโดดแบบนี้ได้นะครับของดันเต้ นี่ครับ อ่านอกจาก step การกระโดดแล้วจะมีการ dash นะครับ อ่า มี A กับ B นะครับในการฟันมีปุ่มยิงปืนแบบนี้นะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวลองฟันดู สามารถใช้ combo ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเรากดท่าถูกนะ ก็คือกดพวก บี บี เอ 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 บี บี อะไรพวกนี้นะครับเนี่ย โอ้โห แม่งจะใช้ดูหน่อย ใจเย็นเลยลูกพี่เนี่ยครับท่าแบบนี้ประมาณนี้ที่เป็น combo นะครับ จริงๆ combo มันมีเยอะแล้วก็ระบบในเกมเขาก็บอกด้วยนะครับว่าเราสามารถกดปุ่มนี้นะ จะเป็น combo แบบนี้นะ อะไรแบบนี้นะครับ นี่นี่กดเป็นท่าเดียวนะครับ <laughs> มีระบบการอัปเกรดต่างๆ เดี๋ยวผมค่อยแนะนำแล้วกันนะครับ ดูแค่ gameplay กันไปนะครับ ถามผมว่าตัวเกมมันดีไหม ผมบอกเลยว่ากราฟิกสวยมากนะครับ ในจอโทรศัพท์มือถือที่ผมเล่นนะครับ วันพัท หก ที นะเออสวยมาก อันนี้สวยจริงๆนะครับ อันนี้ต้องยอมรับเลย นี่ลูกกระจอกนี่แบบตายง่าย ไอตัวคล้ายๆแบบ mini boss นี่แบบตายยากตายเย็นนะ อืมคือมันเป็นเวอร์ชันทดสอบครับ เปิดจริงอาจจะปรับเปลี่ยนอะไรมากกว่านี้ก็ได้นะครับ โอ้ยโดนโดนโดน โอ้โหโดน ออกมาหน่อยกำลังอธิบายอยู่อยู่ ใจเย็น <laughs> โอ้โห โดนเข้าไปครับหนึ่งกระบวนท่า เดี๋ยวผมคิวตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปที่นีโรนะ จะตัดฉากไปที่นีโรเลยนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสลับไปที่นีโรกันครับผม อ่ะโอเคครับผมตัดฉากมาที่นีโรจอมปลอมนะครับ จริงๆมันก็คือดันเต้นั่นแหละ แค่ไปเปลี่ยนเหมือนคล้ายๆ เปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดอะไรแบบนี้เฉยๆนะครับ วันนี้จะให้ดูแค่เราสามารถแต่งตัวละครได้แบบค่อนข้างแบบอิสระนะครับ ถ้าสมมติว่าเราสามารถซื้อในส่วนของแฟชั่นตัวนั้นได้ เหมือนดันเต้ทุกอย่างเลยใช่ไหม <laughs> อาจจะต่างกันแค่ชุดเฉยๆป่ะ อ่า นี่ครับเห็นปะอ่า combo มันมันแล้วแต่เรากดนะครับ มีกระโดดเหมือนกันนะครับ มีการ dash เนาะเป็นแค่ดันเต้เปลี่ยนชุดกราฟิกบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกนะครับนะถึงประหลัดไม่ได้บอกผมก็บอกอยู่ดีนะครับ ประมาณนี้ <laughs> โอเค นอกจากมุกมุกไม่ฮาแล้วจะพาเครียดนะครับ นี่ครับดูปืนนะปืนก็แตกต่างกันจริงๆปืนในเกมนี้มันมีเยอะนะครับ มันมีเยอะมันมีเยอะมาก แล้วก็ตัวนี้ผมสู้ไม่ได้นะครับ <laughs> เออนี่มาให้ดูเฉย โอ้โหแม่งโดนเนี่ย ตัวบอสพวกนี้ฆ่ายากเหมือนกันนะ อืมถ้าอาวุธเราแบบไม่ได้โหดอะไรแบบนี้นะครับ เอาง่ายๆอ่ะ เกมนี้ใครที่เป็นอ่านึกถึงนะครับ ให้นึกถึงคอนท่าของเทนเซนนะครับ มันขึ้นอยู่กับอาวุธที่เราสวมใส่ครับ เราจะโจมตีแรงหรือเปล่านะครับ อยู่ที่การอัปเกรดอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ โอเค เอาเป็นว่า gameplay คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมออกแล้วกันนะ ยังไงก็สู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัว damage ของเราแบบทำเขาได้ค่อนข้างน้อยนะครับนะ ก็คือมันยังอัปเกรดอะไรได้ไม่เยอะนั่นเองนะครับ ทีนี้เรากลับมาแล้วนะครับ อ่า มาดูในตัวของนีโรกันบ้างนะครับ โอเค เมนูจะอยู่ทางด้านขวาตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวผมเปิด setting ให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ตีสามยี่สิบเก้าใช่ไหมตอนอัดคลิปนะครับ จริงๆมันก็ประมาณนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะครับ กราฟิกนะครับมีให้ปรับนะ ก็คือมีตั้งแต่ low medium high ที่ผมปรับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือประมาณ ultra นะครับ แล้วก็เปิด หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ตรงนี้ อ่า ส่วนปุ่มนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันจะเปิด ใช้ในส่วนของ controller กับจอยได้หรือเปล่านะครับ พอดีไม่มีจอยที่จะ test ในส่วนของปุ่มอะไรแบบนี้นะครับนะ ต้องรอตัวเกมเปิดจริงๆ ใครมีจอยก็ลอง test ดูนะครับ ส่วนเมนูอื่นๆนะครับ เหมือนเกม action ทั่วไปครับ ที่เขาจะรวบรวมเมนูไว้ทางด้านขวา หรือว่าบางทีก็อยู่ในแบบทางด้านซ้ายหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ อย่างเช่น อันแรกนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครตัวละครอะไรแบบนี้นะครับนะ อันต่อมานะครับ ก็จะมีการปรับแต่งที่แบบเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้แม่งโทรศัพท์ร้อนมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ดันเต้มี point เท่าไหร่ Magic Point เท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีปลดล็อกอีกนะ คือตัวเกมมันเป็นภาษาจีนนะครับ บางอย่างผมไม่รู้จริงๆ ก็ขออภัยนะ ถ้าผมพูดผิดไปนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ combo ต่างๆนะครับ ที่เรา กดได้นะครับ คือมันต้องรอปลดล็อกด้วยนะ บางอันไม่ใช่สามารถกดได้ แล้วก็จะมีด้านขวาที่เป็น gameplay ให้เราชมนะครับ ว่าสามารถทำแบบนี้แบบนี้ได้นะ สามารถ กดกระโดดแบบนี้แบบนี้ได้นะครับ นี่ครับอ่าคือ combo เยอะจริงๆนะครับ ใครชอบ Devil May Cry ระบบ gameplay ผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะในความคิดผมนะครับ ในความคิดผมคนเดียวนะ ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ คนอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่ผมส่วนตัวก็ชอบอยู่ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูอาวุธนะครับ ที่เราสามารถสับเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือแตะที่กลางจอนะครับ มันจะมีอาวุธอื่นๆมากมายนะครับ ก็ ที่ใช้อยู่ก็ยังไม่ได้ดีมากนะครับ มีตัวนี้ที่ดีนะครับ เราสามารถสลับได้นะครับ ที่เป็นดาบคู่อะไรแบบนี้นะครับนะ ก็พลังโจมตีประมาณนี้ อาวุธปืนก็สามารถสลับได้อีกเช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกสองช่องนะ อีกสองสล็อตนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นอาวุธอะไรเหมือนกันนะครับ เนี่ยก็อาวุธปืนต่างๆนะครับ ปืนเนี่ยปืนพกก็เท่ดีนะครับ ดูดิ เออ คือปืนมันมีเยอะนะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับ damage นะครับ เห็นปะไอ้ที่ใช้อยู่อะแรงสุดแล้ว <laughs> แรงสุดหน้าตอนนี้ แล้วพวกอาวุธเราสามารถทำอะไรได้บ้างจริงๆ พวกอาวุธปืนตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับแต่งในการอัปเกรดใส่ เอ็กซ์ พง เอ็กซ์ พี ติดคล้ายๆ rune แล้วก็การอัพขั้นเหมือนการอัพดาวอะไรประมาณนี้นะครับ ใครที่เคยเล่นแนวพวก Honkai Impact หรืออะไรแบบนี้นะครับ โมเดลการเล่นหรือรูปแบบการอัปเกรดอะไรแบบนี้น่าจะคล้ายๆกันนะครับนะ แค่ตรงนี้มันเป็นภาษาจีนผมยังอ่านไม่ออก เมนูต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบการอัปเกรดนะครับ เมื่อกี้จะเป็นคล้ายๆการตีบวกขึ้นไปใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นการอัปเกรดเลเวลของอาวุธต่างๆนะครับ คือใช้ของในการอัปเกรดนะ เออ เนี่ยครับ มีเลเวลอยู่ สามารถกดอัปเกรดได้นะครับ เพิ่มในส่วนของ status นะครับ ถ้าเรามีเพชรตรงนี้เราก็สามารถกด ตีบวกเพิ่มเข้าไปได้นะครับ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันความหมายว่าอะไร อาจจะเพิ่มโบนัสต่างๆ หรืออะไรแบบนี้นะครับ คือเรา ไม่มี item ตรงนั้นนะครับ เราไม่สามารถ test อะไรให้ดูได้นะครับ ตีบวกก็คือสามารถเปิดเมนูตีบวกตรงนี้ให้ดูได้เฉยๆนะครับ เนี่ยก็ทำได้ทุกอาวุธนะครับ มีระบบการอัปเกรดนะครับเออ เอาง่ายๆอ่ะเหมือนเกม action ที่เราต้องสุ่มหาอาวุธนะครับ เพราะว่าเกมนี้ มีระบบกาชาปองนะครับ เมนูถัดไปเนาะ อันนี้จะเป็นเมนูสุ่มกาชาปองนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเรามีการ์ดตัวนี้นะครับ เราสามารถกดสุ่มปุ๊บ ใช่ไหมครับ อ่ะ กดสุ่มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวกดให้ดู นี่ครับ สุ่มปุ๊บ แล้วก็มารอลุ้นกันนะครับ ดันเต้จะเอาอะไรออกมา <laughs> มับเข้าให้นะ ประตูมิติ อะไรวะเนี่ย นี่ครับ ดาบ ดาบคู่ นี่ แล้วเราก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงว่าที่ดาบคู่ที่เราได้ครับ มันจะดีหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวลองสุ่มแบบสิบอันเลย จัดไปนะ อย่าให้เสียนะครับ กดข้ามเลยนะ เพิ่มปืน โอ้ ดาบครับผม เอเดโอ ไม่ใช่ละ <laughs> โอเค เฮ้ย epic ระดับ มันมีระดับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ระดับ epic สีม่วงเนาะ อ่ะ ระดับ rare ธรรมดานะครับ บางอัน rare สวยนะ ดาบสวยนะครับ แต่ว่าคุณสมบัติอาจจะไม่ได้เทพนะ epic โอ้โห rare อะไรกันวะเนี่ย rare โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ นี่ อ่า ก็ถือว่าเป็นกาชาที่แบบน่าสนใจดีนะครับ <laughs> เตรียมเงินเตรียมทองกันไว้ให้เยอะนะครับ ใครจะเล่น Devil May Cry นะครับ มีระบบกาชาปองแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับ เมนูนี้จะเป็นหนังสือเหมือนหนังสืออ่าหนังสือปีศาจอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ ลองแปลแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ อ่ะต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นอ่า dungeon นะครับ ไปฟาร์มทรัพยากรต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ ที่เราสามารถอ่าลงไปฟาร์มได้เนาะ อันนี้ก็คล้ายๆกัน ส่วนเมนูที่น่าสนใจอื่นๆนะครับ ก็จะมีเมนูตรงนี้นะครับ ในส่วนของการแต่งตัวละครนะครับ เกมนี้มีแฟชั่นด้วยนะครับ มีชุดแฟชั่นตัวละครนะครับ จะใส่ชุดดันเต้ก็ได้นะ หรือนีโรก็ได้ จริงๆตัวละครเกมนี้มันมันเหมือนกับว่ามันมีตัวเดียวอะแล้วเราสามารถแต่งเป็นใครก็ได้ <laughs> พอเข้าใจไหม แล้วเดี๋ยวเราก็สามารถปรับแต่งทรงผมได้นะครับ เออ มันเหมือนมีตัวเดียวนะครับ แล้วเราก็ปรับแต่งตัวละครเอาอะไรประมาณนี้นะครับนะ ถ้าผมอธิบายผิดไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเมนู shop ก็จะมีพวกเอ่อไอเทมต่างๆ ขายไม่ว่าจะเป็นชุดแฟชั่น ไอเทมการตีบงตีบวกนู่นนี่นั่นนะครับ อยู่ใน shop หมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเมนูที่เราไว้ทดลองสู้กับพวกบอสต่างๆนะครับ เป็นการฝึกนั่นเองนะครับ ฝึกในการใช้ combo ต่างๆ ที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูรางวัลนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวเข้าไป test เมนูบอสให้ดูแล้วกันนะครับนะ เออ สรุปนะครับก็จะเป็น gameplay ประมาณนี้นะครับนะ ก็ใครที่ต้องการระบบ combo นะครับ ก็จัดไปเนาะ โอเคครับผม อันนี้จะเป็นห้องบอสนะที่เราไว้ในการ test นะครับ โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากกันไว้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ